อ่ะมาครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับอยู่เกม Poke Saga ครับวันนี้มาวิเคราะห์ไอดีกันน้องทางบ้านนะครับเซิร์ฟเก้าแปดศูนย์นะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามคลิปได้ผ่านส่วนของเพจเรื่อยๆครับที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อาจจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกก็ไม่ได้เลยให้หน้าช่องนะครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับไอดีนี้เนี่ยเป็นสายฟรีนะฮะ วี ศูนย์ เลเวลเจ็ดสิบสองนะฮะก็ ทีมที่เล่นเนี่ย มียูโนวานะครับมีลิซาดอนมีวิทนี่นะพลังสองล้านสี่นะครับ ถือว่าเยอะนะครับใช้ได้เลยนะครับ โดยปกติแล้วเลเวลเจ็ดสิบเนาะต้องพลังสองล้านแต่ว่าอันนี้เขาเจ็ดสิบสองเนาะก็ประมาณสองล้านสี่ สองล้านห้าประมาณนี้ก็ถือว่าถูกต้องสำหรับสายฟรีนะฮะ โปเกมอนที่มีอยู่เนี่ยไม่มีตัวไหนโดดเด่นเท่าสามตัวแรกก็เล่นผสมไปก่อน นะครับแล้วก็ ในอนาคตเนาะแนะนำนะครับให้เอา เจ้าโฮเข้ามาครับเอาโฮโอมาแทนลิซาดอนครับ แล้วก็เอาวิทินี่ออกครับส่งใต้ดินมานะครับตรงนี้ เล่นเป็นทีมผสมไปเลยนะครับง่ายๆ อันดับนะครับ arena ของ ไอ ดี นี่อยู่เซิร์ฟอยู่เซิร์ฟเก้าแปดศูนย์อันดับยี่สิบสามนะฮะ อ่าก็นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของการอัพพลังกันนะครับการอัพพลังเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนอ่าเท่าที่ผมเห็นนะครับอาวุธของยูโนวาเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ไม่ตรงกับตัวมันเองเท่าไหร่แนะนำนะครับให้เปลี่ยนเป็นตัวสร้อยหยดน้ำนะครับ สร้อยหยดน้ำก็ตีบวกเยอะๆหน่อยนะครับอ่า speed ไอ้เขี้ยว speed คือไม่ได้แค่ความเร็วเนาะแต่ถ้าคุณอยากจะให้ยูโนวาตีแรงๆเนี่ยต้องใส่สร้อยหยดน้ำหรือเขี้ยวมังกรก็ได้อันนี้คือจะตรงกับตัวยูโนวาเนาะก็ไปเปลี่ยนซะแล้วก็กล่องข้างในเนี่ยนะครับก็ตีบวกเยอะๆแต่กล่องด้านในของยูโนวาเนี่ยแนะนำเป็นกล่องสีแดงนะครับไปเปลี่ยนนะครับ ต่อมานะครับก็ไปดูเรื่องอ่า รีสายฟ้ากันบ้างนะครับสายฟ้าตอนนี้สิ่งที่สำคัญเลยก็คือโอเคติด speed แล้วนะครับก็ในอนาคตนะก็รีให้ครบ โจมตีทั้งสองทางต้องรีอยู่แล้วเพราะเราต้องยัดใบแม็กทั้งหมดแต่ว่าโอเคตอนนี้ใบแม็กที่ยัดเนี่ยเป็น speed อย่างเดียวถือว่าถูกต้องเพราะว่าอ่า speed ถือว่าสูงอยู่ใช้ได้นะครับ คุณสมบัติใช่นิสัยเปลี่ยนนะครับนิสัยเปลี่ยนเป็นขี้หงุดหงิดนะไปเปลี่ยนเป็นขี้หงุดหงิด แล้วก็ skill เลือกรับแปดช่องเนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับยังยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งเลยยูโนวาไม่มีโล่มาตะนะครับ มีเด้งเลือดก็จริงแต่ว่าเป็นแค่เลเวลสามถูกไหมครับ อ่าสิ่งที่ต้องทำจริงๆครับก็ต้องเอาไปเอาเด้งเลือดเลเวลสามเลเวลสี่มาแล้วก็อันนี้อ่าผู้ผิด speed เลเวลสี่นะครับอันนี้เด้งเลือดนะครับถูกแล้วแล้วก็ไปหาโล่มาตะมานะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือ critical นะครับอ่า critical แบบนี้เอามาใส่ให้กับยูเนี่ยโล่มาตะอย่างนี้เนาะแล้วก็โจมตีหมัดเฉียงกับหมัดตรงอย่างนี้เอาไปใส่ให้กับยูโนวานะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่า ดิส skill นะฮะของวิทินี่เนี่ยยูโนวาใช้ได้เลย เนี่ยยูโนวาใช้ได้เลยแค่ไปเปลี่ยนไอ้สามขีดเป็นเลเวลสี่ที่เป็น ไอ วี แค่นี้เองก็ถือว่ายูโนวาตอบโจทย์แล้วถ้าเกิดว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามีพวกดิสเพิ่มโกดก็ไปเพิ่มได้เลยนะครับอันนี้จะตรงกับยูโนวามากนะครับ ส่วนเครื่องประดับที่ใส่โอเคเลเวลเจ็ดสิบสองเนี่ย ใส่สีม่วงก็ได้ครับไม่ไม่ติดไม่ขัดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณจะใส่สีทองแบบนี้แนะนำให้ใส่เป็นเซตอาอาซานะครับอาซาดรอปอาซาเชิร์ส อาซาชูอะไรประมาณนี้ถามว่าหน้าตามันเป็นยังไงใช่ไหม อันนี้เซตอาซาดรอปอาซาชูเป็นแบบนี้อย่างนี้อ่าดูสัญลักษณ์ไว้ให้ดีนะครับอาซาดรอป อาซาลองเชิร์สแล้วก็อาซาชูตัวนี้อ่าอันนี้คือเอาไปใส่ได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของ damage สองทางนะครับทั้งกายภาพและเวทแล้วก็ speed ซึ่งตรงสายยูโนวาพอดีหรือใส่เป็น supreme ไปเลยนะครับเป็นประดับทองคำซะตีบวกก็เยอะนะครับยี่สิบห้า up ไปเลย ส่วนวิทินี่ครับวิทินี่อาวุธผิดนะครับอาวุธต้องเป็นอะไรบ้าง อ่ะวิทินี่เนี่ยจะมี skill โจมตีหลายธาตุมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่ต้องใส่ให้วิทินี่คือแว่นตานะครับ แว่นตานะครับใส่แว่นตาให้มันนะครับแว่นตาตัวนี้ก็ อย่างเงี้ยแว่นตาไปไหนครับมันจะเพิ่มโจมตีเวทนะครับใส่เวทเพราะตัวนี้เป็นโจมตีใส่เวทเนาะใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็กล่องข้างในเนี่ยเปลี่ยนเป็นกล่องสีแดงอ่ะเป็นกล่องสีแดงอยู่แล้วโอเคถือว่าถูกต้องนะครับ ตีบวกเยอะเลยนะตีบวกเยอะยี่สิบห้าไปเลยคือวิทนี่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเล่นได้เรื่อยๆนะ ถ้าสมมตินะฮะเราได้โฮโอมาเราได้อ่าใต้ดินมาเราแค่เอานะครับ stat ของวิทนี่ไปถ่ายโอนให้กับตัวใหม่แค่นั้นเองเพราะนั้นน่ะเราอัพไปได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายของที่อัพเพราะไงของมันสามารถถ่ายโอนกันได้นะครับผมตรงนี้ นิสัยของวิทนี่เป็นโบราณนะครับ ไปเปลี่ยนเป็นโบราณซะนะฮะตรงนี้ skill ลึกลับก็ถือว่าใช้ได้แล้ว skill ลึกลับตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่ได้มีผลอะไรเอาออกซะ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นพวกเลเวลสี่ทั้งหมดนะครับเป็นเลเวลสี่ทั้งหมดก็ไปใส่พวกเพิ่มโกรธมาก็ได้ครับ หรือจะเป็นพวกซึมซับบำบัดดอกไม้นะฮะใส่ได้ ประดับนะฮะก็ใส่เป็นประดับสคายฟิกก็ได้ ประดับสคายฟิกเป็นยังไงนะครับประดับสคายฟิกก็เป็นแบบนี้ วิธีนี้ใส่เป็นสคายฟิกแบบนี้ก็ได้ ใส่ครบเซตนะครับเวลาเราใส่ประดับครบเซตเนี่ยมันจะเพิ่ม status นะครับโจมตีนะครับเยอะมากแล้วก็เพิ่ม speed นะ ถ้าเป็นประดับทองคำก็ใส่เป็นพวก supreme นะครับ supreme จะใส่ได้ทุกตัวเลย นะครับตรงนี้อ่าเรามาดูดอนกันบ้างครับลิซดอนครับใส่เขี้ยวมังกรบวกสี่นะครับผมจะบอกว่าอ่าอาวุธของที่เราใส่อยู่ทุกวันนี้มันบวกน้อยไป มันคงจะบวกสักเจ็ดบวกแปดไปเลยอาวุธเนี่ยใส่ถูกต้องนะฮะส่วนกล่องข้างในเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นกล่องสีแดงนะครับอาวุธเนี่ยใส่ถูกธาตุนะครับลิซดอนใส่ถูกนะแต่มันตีบวกแค่สี่มันตีบวกน้อยเกินไปเพราะนั้นเนี่ยเวลามันมีกิจกรรมหรืออะไรเนี่ยให้เราฟาร์มตรงนี้เรานะครับฟาร์มเอาไอ้พวกกิจคูณทรงคูณสองอ่ะก็มาก็มาฟาร์มให้เรียบร้อย อ่าสายฟ้าเหมือนกันนะครับก็อัพให้เต็มนะครับก็คือเปิดสายฟ้าได้แล้วก็ย้ายไป max ที่ speed อย่างเดียว ในส่วนของนิสัยนะครับให้เปลี่ยนเป็นนิสัยโบราณนะครับคุณสมบัตินะฮะไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าจะติดแช่แข็งไม่แช่แข็งครับเพราะว่ายูโนวาอ่าตัวยูโนวาเนี่ย ไอ้พวก skill แช่แข็งตัวนี้เนาะ body information เนี่ยมันจะเป็น skill ที่เอาไว้ดักแช่แข็งของยูโนวาใช่ไหมแต่ลิซดอนมันไม่ได้เล่นไปถึง late game เพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องใช้กันสถานะแช่แข็งครับใช้เป็นดาคอนิตไปเลยนะครับตีแรงไปก่อนเพราะลิซดอนตีเบานะฮะ ถัดไปครับ skill ลึกลับแปดช่องเนี่ยก็เป็นแปดช่องที่ไม่ดีเลยนะครับ หลักๆแปดช่องนะผมแนะนำของวิธีนี้ก็ได้นะเอาแบบวิธีนี้เลยจบนะฮะยกเว้นหมัดตรงไม่เอา ไปเพิ่มพวกอ่า ไอสังเคราะห์แสงซึมซับบำบัดดอกไม้เพิ่มเข้ามาเนี่ยใส่มาวิธีนี้เลยนะครับลิซาดอนเนี่ยมันมันไม่ใช่คือถามว่าลิซาดอนในแปดช่องนี้ไหนดีสุดก็มีแค่โจมตีเวทนะครับแต่มันเป็นแค่เลเวลสามไงให้เราใส่พวกเลเวลสี่นะครับ แล้วก็จะมีจุดบอดด้วยมันมีหลายๆอย่างที่ที่ทำแค่มันแค่เลเวลสามอ่ะเออถามว่าใช้เบื้องต้นได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามี def skill เพิ่มเติมเราเปิดมาแล้วมันมีที่ดีกว่านี้เราก็เปลี่ยนใส่ซะก็เปลี่ยนเหมือนวิธีนี้แหละครับแค่เปลี่ยนจากหมัดตรงเป็นพวก บำบัดดอกไม้ซึมซับหรือเพิ่มความโกรธนะฮะเปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้นะครับอาวุธเหมือนกันใส่เป็นเซต ในส่วนของสกายฟิกนะฮะหรือซูพรีมก็ได้แล้วก็ตีโบกนะครับยี่สิบห้า up ไปเลยตัวนี้มีร่าง master ฟรีนะครับถามว่าร่าง master ฟรีได้จากไหนก็ไล่จากเสาท้องฟ้านะครับนี่ครับคุณก็มีแล้วนี่ ก็แค่ขั้นต่อไปต่อไปก็แค่ทำร่างแสงนะครับทำร่างแสงเสร็จก็ทำ master ได้เลยโอเคไหมตรงนี้อันนี้คือการ อัปเกรดนะครับตัวละครเบื้องต้นคราวนี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้พลังเพิ่มเติมขึ้นมาตอนนี้นะ ไอ ดี ถามว่า ไอ ดี ดีไหมก็ดีแล้วนะครับถือว่ามันก็มีอัพถูกบ้างอัพผิดบ้างแต่ว่าโดยรวมส่วนใหญ่เนี่ยพลังถือว่าเข้าเกณฑ์นะฮะถือว่าเกินเกณฑ์ด้วยซ้ำถือว่าเลเวลเจ็ดสิบสองในพลังสองล้านสี่ก็ถือว่าไม่น้อยหน้านะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเขามีตัวแบกเป็น ยูโนวาอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในส่วนของการอัพพลังอื่นๆนะครับผมจะพูดแค่จุดที่อัพพลังได้เยอะๆเท่านั้นนะครับเราจะไม่เจาะไอ้จุดย่อยๆนะมันมันค่อนข้างไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ก็ไปดูในส่วนของ skill อ่าคราวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งนะครับที่ ไอ ดี นี้ล่าช้าเลยก็คือ อ่าในส่วนของ skill ยิมครับ skill ยิมเนี่ยคุณจะต้องปลดแปดยิมก่อนเลเวลเจ็ดสิบหรือ เลเวลเจ็ดสิบนะครับจะ คือถ้าเกิดว่าเกินอย่างเลเวลเจ็ดสิบสองใช่ไหม อ่ายิมปลดมาแค่เจ็ดยิมถือว่าช้านะครับ อ่าการที่เราปลดแค่เจ็ดยิมเนี่ยเท่ากับว่าเราคิดง่ายเลยอ่า เราอัพพลังหนึ่งยิมเนี่ย กับคนอัพพลังสองยิมอ่ะคนที่อัพพลังสองยิมเนี่ยก็จะมีพลังที่มากกว่าถูกไหมครับอย่างคุณเนี่ยคุณอัพแค่เจ็ดยิม แต่คู่แข่งของคุณอัพแปดยิมยังไงแปดยิมก็ให้พลังมากกว่าเพราะนั้นเองนะครับจะต้องอัพนะครับ เปิดแปดยิมให้ได้นะครับภายในเลเวลเจ็ดสิบแต่นี่คือเลเวลเจ็ดสิบสองยังปลดได้แค่เจ็ดเพราะนั้นเนี่ยต้องมาปลดตรงนี้ให้ได้แนวทางการปลดก็ไม่ได้ยากอะไรครับเราแค่ สู้ยิมให้ผ่านทุกด่านแค่นี้เองนะครับก็จะปลดละง่ายๆคราวนี้เนี่ยนะครับหลักการอัปเกรดนะครับอ่าเราก็มาต่อยอดกันต่อนะครับเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยเราต้องปลดแปดยิมนะฮะแล้วก็เลเวลเจ็ดสิบห้านะครับคุณจะต้องทำเลเวลห้าสิบทุกยิม ตอนนี้ยังไม่มีเลเวลยิมเลเวลไหนเลยครับที่ถึงห้าสิบการที่เราถึงห้าสิบเนี่ยเราจะทำการล้าง skill ยิมได้การล้าง skill ยิมคือการเพิ่มพลังไปอีกนะฮะ หลังจากการที่เราใส่ core skill ทุกๆสิบเลเวลใช่ไหมแต่นะครับการล้าง skill เนี่ยมันจะทำการ re-stat ทุกอย่างแล้วก็เพิ่มพลังขึ้นมหาศาลมากๆเพราะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็ถ้าอยากจะดันพลังให้สูงนะครับอัพเลเวลห้าสิบทุกยิม step การอัพเนี่ยคืออย่าให้เกินห้าสิบนะครับอันนี้ห้าสิบ ห้าสิบ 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 ห้าสิบแค่นี้เองครับแล้วก็ทำการล้างก่อนนะครับยังไม่ต้องอัพห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะล้างให้เป็นสีทองให้หมดนะฮะแล้ว stat คุณจะสูงขึ้นมาเองพอเราล้างเป็นสีทองทุกครบทุกอันใช่ไหมครับเราก็ค่อยอัพเลเวลห้าสิบเอ็ดต่อไปนะฮะผม step การอัพถัดไปก็อัพ speed เป็นหลักแค่นี้เองหลักๆการอัพ skill ยิมมีแค่นี้นะฮะไปดูคลิปการอัพ skill ยิมได้ผมทำแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับว่าเล่นวันแรกสามารถอัพ skill ยิมได้ถึง ห้าหก ยิมเลยมันมี trick ในการเล่นอยู่นะครับ ต่อมานะครับจุดที่อัพพลังได้สูงๆอีกจุดหนึ่งก็คือนี่ครับสร้อยข้อมือ Z นะฮะสร้อยข้อมือ Z เนี่ยก็จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรครับก่อนที่เราจะเลเวลเจ็ดสิบนะเราก็สะสมปั๊ม Z มากันอยู่แล้วเนาะถามว่าสะสมยังไงล่ะในเมื่อสร้อยข้อมือ Z มันยังไม่ปลดล็อกก็มันมีร้านค้าไงครับร้านค้ามันจะเอาของมาขายนะฮะพอร้านค้ามันเอาของมาขายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ซื้อปั๊ม Z เก็บไว้นะครับเดือนละ ห้าพัน เดือนละ ห้าพัน เพชรก็ หกพัน ชิ้นเราก็ซื้อสะสมไว้นะครับพอเวลาเราปลดล็อกสร้อยข้อมือเสร็จปุ๊บเราก็มาอัปเกรดได้เลย แค่นี้เองนะครับ ยิ่งอัปเกรดเลเวลสูงพลังได้สูงมากๆสร้อยข้อมือเนี่ยผมบอกเลยว่าสร้อยหนึ่งได้เป็นแสนนะฮะเยอะมากนะฮะแล้วก็ในแต่ละสร้อยเนี่ยก็จะจะล้าง status ได้นะครับแล้วก็เอาหินอุกกาบาตมาล้างได้ก็จะเพิ่มค่าพลังอีกมหาศาลนะครับอย่าลืมมาทำด้วยตรงนี้แล้วก็จุดที่สามนะฮะที่ได้พลังเยอะๆหน่อยก็จะเป็นเส้นทางเทรนเนอร์เส้นทางเทรนเนอร์ตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องอัพนะครับผ่านระบบการเล่น ทีมข้ามเซิร์ฟตอนกลางวันนะสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามนะครับเราเล่นเนี่ยเพื่อที่เราเสร็จ item ต่างๆมาทำการเปลี่ยนเงี้ยนะครับมี item เยอะมากเลยนะครับเนี่ยเราก็ทำการล้างนะครับ status ได้อย่างเงี้ย เนี่ยเราล้าง status ได้ปะเนี่ยขึ้นมาห้าร้อยเนี่ยพลังขึ้นเลยปะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยครับแนะนำนะครับให้อัพ เอช พี ก่อนนะฮะ เนี่ยดูดิขึ้นมาอย่างเยอะเลย เห็นปะขึ้นมาเยอะมากนะ นะไปล้างต่อแล้วกันนะครับถ้าสีม่วงไม่พอใช่ไหมเราก็เอาสีฟ้าที่มันเต็มเนี่ยคือเราทำสีทองเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เอาสีฟ้าเนี่ยมาทำการย่อยได้นะครับเปลี่ยนย่อยเลยเปลี่ยนย่อยเลยแล้วก็ตัวอัปเกรดเปิดช่องเนี่ยถ้าสีฟ้ามันเต็มเราก็ย่อยเป็นสีม่วงม่วงเต็มเราก็ย่อยเป็นสีทองแค่นี้เองนะครับตรงนี้ให้จุดเยอะเนี่ยสามจุดจะเป็นจุดที่ให้เยอะที่สุดถ้าไปทำต่อเนี่ยสองล้านสี่ สองล้านห้า สองล้านหกสบายนะครับ จุดถัดไปครับก็จะเป็นจุดในส่วนของการอัพ union นะฮะ union นะครับสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือบริจาค union แล้วก็เอามงกุฎมาทำการอัปเกรดตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่สำคัญมากๆอ่ะจุดไหนบ้างที่เราจะต้องอัพก่อนครับก็คือจุดนี้ครับเลเวลสามสิบจุดนี้ครับ เอช พี สองจุดเนี้ยสามสิบ ช่องอื่นไม่ต้องสนใจนะครับสองช่องนี้สามสิบไว้ก่อนแล้วพลังคุณจะสูงเองแค่นี้เองมีแค่นี้ครับไม่มีอะไรแล้วก็อัพเทคโนโลยีตรงนี้ได้นะครับเรามีแต้มเราอัพได้เลยแนะนำนะครับอัพ เอช พี ก่อนนะครับ แล้วก็ speed แค่นี้เองส่วนรูปปั้นไว้ที่หลังนะครับไม่เป็นไรรูปปั้นมันเพิ่มไม่เยอะต้องมีของเยอะพอสมควรมันต้องทำการอัปเกรดไง หลักๆจะมีแค่นี้นะฮะ แล้วก็ ตัวละคร วี ศูนย์ ใช่ไหมครับ ก็หลักๆก็จะเหลืออีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ อัพ โปเกเด็กนะฮะ อัพโปเกเด็กเนี่ยแน่นอนนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องมี Pokémon มา Evolution ผมแนะนำให้เอา Pokémon ธรรมดามา Evolution ให้ได้ร่างสุดยอด ทำหลายๆตัวนะฮะ ทำหลายๆตัวหมายถึงอะไรครับ ทำหลายๆตัวหมายถึงเช่น ผมจับเคซี่มานะครับ เคซี่ปลดล็อก stat อยู่ เพิ่มพลังโจมตีเวท ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ พอเวลาเราเปลี่ยนเป็นร่างสองก็ได้ ศูนย์จุดสาม พอเปลี่ยนเป็นร่างสามได้ ศูนย์จุดห้า เท่ากับว่าเวลาเราเปลี่ยนร่างไปถึงฟูลดินเนี่ย เราจะได้ stat โจมตีเวท หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดคุณปลดล็อกนะฮะตัวละครอื่นๆนะครับที่มันหาได้ง่ายๆ จับได้ง่ายๆ สุ่มกาชาได้ง่ายๆ แลกมาได้ง่ายๆ ซื้อมาได้ง่ายๆนะครับ คุณก็จะปลด stat ได้ค่อนข้างเยอะ อันนี้เขาเรียกว่า stat แฝงนะครับ อันนี้ผมคิดเองนะ มันเป็นการเพิ่ม status ถาวรแบบแฝง คือเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเพิ่มได้เท่าไหร่ มันอยู่ที่ว่าเราจับมาเปลี่ยนร่างได้เท่าไหร่ นะครับ อันนี้คือพูดถึงแค่ Pokémon ธรรมดานะครับ Pokémon เทพเราไม่ต้องพูดถึง เราจะได้ตามเวลาของมันอยู่แล้ว ร่างเมกาเราจะได้ตามช่วงเวลาของมันอยู่แล้วนะฮะ ร่างเมกาเนี่ยได้ร่างละ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เยอะมากๆนะครับ แต่เราพูดถึงร่างธรรมดาก่อนละกัน มันทำง่ายที่สุด โอเคไหมประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเกรดที่จะทำให้พลังสองล้านสี่เนี่ยมันเพิ่มขึ้น แล้วก็อันดับน่าจะดีขึ้น ลองทำตามดูก็ได้ครับ อันนี้อ่าก็วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ใครทำแล้วและได้ผลยังไงก็คอมเมนต์นะฮะ มาพูดคุยเล่าประสบการณ์กันได้นะครับ มีอะไรสงสัยก็สอบถามกันมาได้นะครับตรงนี้ โอเค ส่วนเรื่องทีมผมบอกไปแล้วนะครับ ก็เล่นทีมผสมไปเลยนะฮะ ก็เอาโฮโอมาเล่นแทนลิซาดอน เอาใต้ดินนะฮะ มาเล่นแทนวิทินี่ ก็เป็นทีมผสมที่สุดยอดมากๆ หรือจะทำแบ็คไว้ในอนาคตก็ได้ แต่ว่าต้องใช้ของเยอะมากๆ เล่นทีมผสมดีกว่า แล้วก็เก็บของไปเรื่อย ถือว่าดีกว่า ยังไงก็ยูโนวาก็เป็นตัวตึงอยู่แล้วใช่ไหม ก็ลองเล่นดูนะครับตรงนี้ อ่ะสำหรับเซิร์ฟนะครับ นี้ก็ ประมาณนี้ครับ รีวิวไว้ประมาณนี้ก็ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงว่าอันดับมันถูกอัปเกรดขึ้นไหม พลังมันเพิ่มขึ้นไหม แต่ผมคิดว่าถ้าทำตามที่แนะนำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนจากกันครับฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้า สวัสดีครับ